สวัสดีครับ กลับมาพบกับสาระรันนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานหลายเดือนนะครับ ตั้งแต่ประมาณปลายปลายปี 2021 นะครับ ถ้าใครเคยฟังสาระรันเนี่ย มันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่อัดแน่นเกี่ยวกับประวัติแบรนด์ก็ดี ประวัติรองเท้าวิ่งก็ดีนะครับ พอมาในปี 2022 เนี่ย ผมว่าทุกๆอย่างมันยังคงอัดแน่นอยู่เหมือนเดิมครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเสียงผมอาจจะไม่ได้ขึงขังอะไรเหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวเส้นเสียงผมจะอักเสบก่อนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาชวนพูดถึงรองเท้ารุ่นหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า HOKA Arahi 6 กับหัวข้อที่ว่ารองเท้าวิ่ง support เท้าแบนเนี่ยตกเทรนด์หรือยัง ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าทำไมต้องตกเทรนด์ล่ะ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทีครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังฟังอยู่ช่องทาง Facebook นะครับ อย่างที่ผมบอกไป Facebook เนี่ยเรามียอด Follow อยู่ประมาณ 200,000 กลางๆนะครับ แต่กลับกัน YouTube เรามียอด Subscribe อยู่ที่ 16,000 นะครับแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ก็ผมฝากทั้ง 200,000 กว่าคนนะไปกด Subscribe ให้เราทีนะครับ มาเริ่มกันที่ประวัติของ HOKA หรือว่า HOKA 11 ของใครหลายๆคนนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันออกเสียงว่า Hoka One One ครับ มันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศฝรั่งเศสครับ โดยก่อตั้งขึ้นในปี 2009 โดยคุณนิโคลัสแมมูและคุณชองลุกเดียนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็เป็นพนักงานในบริษัทซาโลมอนครับ อย่างที่เรารู้กันครับซาโลมอนเนี่ยเป็นบริษัทที่มันโด่งดังเกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์ outdoor ต่างๆ ทั้งการ hiking แล้วก็ trail ต่างๆ นานานะครับสองคนนี้เลยมีแนวคิดว่าอยากจะทำรองเท้าวิ่งที่เอาไว้วิ่ง downhill หรือว่าวิ่งลงเนินภูเขาได้เร็วกว่าเดิมนะครับ การทดลองแรกของเขาเลยเกิดจากการที่นำ upper ของรองเท้าซาโลมอนนะครับมาแปะกับ midsole และ outsole ที่พวกเขาสองคนคิดค้นขึ้นมาครับ ซึ่งถ้านับไปนะยุคนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่มันบ้าและประหลาดมากครับ เพราะว่าเทรนด์การวิ่งของสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าวิ่งที่มีความบางความเบาเพื่อที่จะทำเวลาได้ดีที่สุดนะครับ หรือว่าเรียกว่า minimalist นะครับ แต่พวกเขาสองคนกลับทำรองเท้าที่มันดู high cushion หรือว่าที่เรียกว่า maximalist ครับ จนเป็นต้นกำเนิดของ HOKA ทุกรุ่นในทุกวันนี้แหละครับ พอปี 2013 ครับ เขาถูก take over โดยบริษัท Decker Brand ครับ Decker Brand เนี่ยเป็นบริษัทจากอเมริกานะครับที่จำหน่ายรองเท้าหลายแบรนด์เลยครับ ทั้งเทวาและก็รองเท้าสนุกนั่นเองครับ ส่วน HOKA Arahi นะครับเปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 มันเปิดตัวด้วยการเป็นสาย Stability ครับ ซึ่งมันเน้นความมั่นคง support เท้าบิดเท้าแบนครับ ภายหลังมันก็มีการเปิดตัวออกมาอีกรุ่นหนึ่งครับ ชื่อว่า HOKA Gaviota ครับ Gaviota เนี่ยมันเหมือนจะเป็นรุ่นท็อปขึ้นไปอีกกว่า Arahi ครับ มันมี support ที่ดีกว่าแต่น้ำหนักมันก็มากกว่า Arahi ครับ จนมาถึงในปี 2022 ครับ Hoka Arahi 6 ได้ออกมาแล้วครับ ออกมาในรูปแบบที่ดูด้วยตาเปล่าเผินๆ มันก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ปรับปรุงเยอะมากนะครับ แต่รองเท้าหลายๆรุ่นครับ ผมจะบอกให้ว่าที่เขาไม่ปรับปรุงเยอะเพราะว่าเขาเชื่อว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วครับ มาต่อกันที่สเปคของ Arahi 6 นะครับ เราไปเริ่มกันที่ Upper หรือว่าหน้าผ้าก่อนเลยแล้วกันครับ มันยังคงใช้ Engineer Mesh เหมือนเดิมครับ ข้อดีของ Engineer Mesh คือมันระบายอากาศได้ดีครับ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นกับอากาศที่มันร้อนระอุเหลือเกินในประเทศไทยนะครับ ต่อมาเป็นลิ้นรองเท้าครับ มันบุให้มันดูหนานุ่มครับ มันมีข้อดีอยู่ 2 ข้อครับ หลักๆ มันคือให้ความนุ่มสบายกับหลังเท้าของเราครับ พอสวมไปปุ๊บ คุณจะรู้สึกนุ่มสบายทันที มันทำให้คุณแบบเหมือนกับอยากวิ่งมากขึ้นนะครับ ข้อ 2 มันทำให้กระชับมากขึ้น มันทำให้เท้าเราเป็นส่วนหนึ่งของรองเท้าครับ พอเท้าและรองเท้าเป็นส่วนเดียวกันเมื่อไหร่ การที่เราจะวิ่งไปข้างหน้าในแต่ละก้าวมันจะทำได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาเป็น insole หรือว่าแผ่นรองรองเท้านะครับ เขาเคลมว่ามันมีข้อดีอยู่ 2 ข้อครับ ข้อแรกเขาบอกว่ามันซับแรงกระแทกได้ดีครับ ข้อ 2 เป็นข้อที่ผมอยากพิสูจน์ที่สุด เขาบอกว่ามันกำจัดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ครับ ผมว่าฟังถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะต้องไปหามาลองแล้วล่ะครับ ต่อมาเป็น midsole ครับ เป็นส่วนที่มันถูกอัปเดตขึ้นแทบจะส่วนเดียวจาก Arahi 5 เลยครับ มันได้นำโฟมที่มันใช้อยู่ใน Carbon X และก็ Rocket X อย่าง CMEVA Foam มาใส่ในเจ้า Arahi 6 ครับ CMEVA Foam เนี่ยมันย่อมาจาก Compression Mold EVA ครับ เดาง่ายๆเลยครับ มันแปลว่า Arahi 6 มันน่าจะเด้งกว่า Arahi 5 แน่ๆครับ ส่วนต่างๆมันยังมีครบอยู่เหมือนเดิมครับ อย่างเช่น EVA J-Frame EVA J-Frame เนี่ยมันเป็นโฟมที่มันมีความหนาแน่นกว่า CMEVA นะครับ ถูกวางเป็นรูปตัว J อยู่ใต้พื้นครับ หน้าที่ของมันจะช่วยประคองเท้าของเราให้มันมั่นคงครับ ลดอาการบิดเข้ามาข้างในครับ หรือที่เราเรียกกันว่า overpronation ดังนั้นมันเหมาะกับคนที่เท้าบิดเท้าแบน คนเอเชียจะเป็นลักษณะเท้าแบบนี้มากอยู่แล้วครับ ต่อมาเป็น Meta Rocker ครับ มันเป็น signature ของ Hoka เลยก็ว่าได้ครับ มันจะเป็นเกี่ยวกับทรงรองเท้าครับ มันจะทำให้ตรงหัวรองเท้าปลายรองเท้าครับ มีความเชิดในองศาที่เหมาะสมครับทำให้การวิ่งในแต่ละก้าวของเรามัน smooth ไปข้างหน้าได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับพลิกมาดูที่ข้างล่างครับ Outsole ครับ มันใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า High Abrasion Lightweight Rubber ครับ มันเป็นยางที่ถูกวางไว้ตำแหน่งที่เท้าของนักวิ่งส่วนมากจะสัมผัสพื้นก่อนเป็นอันดับแรกครับ นั่นแปลว่ามันจะช่วยทั้งความหนึบและความทนทานด้วยนั่นเองนะครับ น้ำหนักมันอยู่แค่ 264 กรัมครับ ถ้าคุณไปเทียบกับรุ่น Racing ก็ดีรุ่นต่างๆ ก็ดีที่ไม่ใช่สาย support ขนาดนี้มันอาจจะเป็นน้ำหนักที่ไม่น่าตกใจขนาดนั้นนะครับ แต่พอมันเป็นสาย support และ support เท้าแบนด้วยน้ำหนัก 264 กรัมเนี่ยแทบจะเป็นรองเท้าวิ่งที่ support เท้าแบนที่เบาที่สุดในโลกครับ และ drop มันมีอยู่แค่ 5 มิลครับ เขาบอกกันว่า drop ยิ่งต่ำยิ่งทำให้เราวิ่งเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับอ่ะใครมีความรู้เรื่อง drop แล้วลองแล้วเป็นยังไงชอบ drop ประมาณไหนลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ กลับมาถึงหัวข้อที่ผมโยนไว้เมื่อตอนต้นคลิปครับว่ารองเท้าวิ่ง support เท้าแบนตกเทรนหรือยัง ฟังถึงตรงนี้ทุกคนคิดว่าไงครับ มันตกเทรนหรือยังครับ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อมันก็คือเทรนของสมัยนี้ครับมันจะแตกต่างจากเทรนสมัยก่อนอย่างชัดเจนครับ รองเท้าวิ่งสมัยก่อนเนี่ยเน้นบางเน้นเบาเพื่อให้เข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุดนะครับไม่ได้เน้น support เลยนะครับเวลาผ่านไปความต้องการของมนุษย์เรามันก็มากขึ้นครับเทรนด์ปัจจุบันมันเลยปรับให้รองเท้าวิ่งมีความหนาและเบาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องรองรับแรงกระแทกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีแบบ 5-6 ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะมันจะทำให้รองเท้ามันหนักเกินไป แต่อาจจะต้องอยู่ในเกณฑ์ที่มันยังรับได้อยู่นะครับดังนั้นเทรนด์ของปี 2022 สำหรับผมเนี่ยรองเท้าวิ่งหนาๆหนักๆจะได้รับความสนใจน้อยลงไปเรื่อยๆครับแต่ในรายของ Hoka Arahi หรือว่า Arahi 6 เนี่ยที่มันทั้งหนาและมันเบาเนี่ยผมว่ามันเป็นรองเท้าที่อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยครับและคาดว่ามันจะเป็นรุ่นที่ Hoka เนี่ยไม่ทิ้งแน่นอนครับและทั้งหมดนี้นะครับมันก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Hoka Arahi 6 นะครับอย่างที่เราบอกไปครับ ผมพยายามจะแยกคอนเทนต์ให้มันชัดเจนครับว่าสาระ run เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่เล่าเรื่องราวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วน Ari Running Review เนี่ยมันก็คือรีวิวอย่างเดียวเลย ไม่ต้องเอาเรื่องราวไปเกี่ยวข้องแล้วนะครับฟังคอนเทนต์แบบนี้แล้วเป็นไงบ้างครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกผมทีนะครับมันจำเป็นกับผมจริงๆเพื่อการที่แบบ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นใน EP ต่อๆไปนะครับก่อนจะลากันไปครับฝากเหมือนทุกๆคลิปเช่นเคยเลยครับฝาก Facebook ครับ Ari Running ครับ YouTube Instagram ari_running ครับเว็บไซต์ arirunningstore.com และ Application นะครับที่สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับชื่อว่า Ari Club ครับแล้วเจอกันใหม่ในสาระรัน EP หน้าครับสวัสดีครับ